ถ้าเล่นตามเทรนเนี่ยโอกาสชนะเนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับ เราก็เล่นซื้อขึ้นในแท่งถัดไปกันนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานตัว NickD วี สอง นะครับ จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดมาจากตัวเวอร์ชันแรกนะครับ จากคลิปที่แล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถกดลิงก์วิดีโอด้านบนตรงนี้ ไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ และใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยครับ และผมมีกลุ่มสอนเทรดฟรี สามารถเข้ามาเรียนรู้และเทรดไปพร้อมโค้ชได้เลยนะครับ มีไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลย และใครนะครับที่อยากได้สคริปต์ใช้งานนะ ก็กดเข้ากลุ่มทักหาแอดมินได้เลยครับ มีลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับ วิธีการติดตั้งตัวสคริปต์ NickD วี สอง นะครับ แอดมินจะให้ลิงก์ตัวสคริปต์นี้มานะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็ทำการลากคุมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะคัดลอกสคริปต์หรือโค้ดตัวนี้นะครับ เพื่อไปติดตั้งในตัวแอปเทรดกันนะครับ ผมก็ขวานะครับ แล้วกดคัดลอกเนาะ แล้วก็มาที่ตัวแพลตฟอร์ม แปด เอ็กซ์ Trade ตรงนี้นะครับ มาที่ตัวชี้วัดนะ แล้วก็มาที่สคริปต์ตรงนี้ กด add new script นะครับ มันจะมีของเก่าอยู่นะครับ เราก็ทำการลากแล้วก็กด delete ออกได้เลย แล้วก็กด Ctrl V ในการวางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ NickD วี สอง ตัวนี้นะครับ เราก็มาที่ตัวชี้วัด มาที่สคริปต์ แล้วก็มากดใช้งานตรงนี้นะครับสำหรับ setting นะครับ ผมจะใช้ค่าตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดสมัครใช้งานครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็จะได้ลูกศรเข้ามาในกราฟแล้วนะครับ เป็นตัว Nick Davy ลูกศรสีเขียวบอกให้ buy ลูกศรสีแดงบอกให้ sell แบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีตัวเส้น super trend แล้วก็ตัวลูกศรนะครับ เส้น super trend จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เส้นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็จะมองเป็นเทรนขาลงนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเราเทรดตามเทรนเนี่ย เราก็จะเน้นซื้อแค่ฝั่งขาลงนะครับ โอกาสที่มันจะชนะมากกว่าฝั่งขาขึ้นก็จะเป็นไปได้เยอะกว่านะครับ ถ้ามันเป็นเทรนขาลง มันก็จะเกิดเป็นแท่งแดงเยอะกว่าแท่งเขียวนะครับ เราจะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการซื้อลงตรงนี้นะครับสำหรับเงื่อนไขในการซื้อขึ้นนะ เพื่อนๆจะเห็นเส้นตัว super trend เนี่ยเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็มองเป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วเพื่อนๆก็จะมาเข้าออเดอร์กันตรง เอ็น ดี เจ ที พี buy นะครับ ตรงนี้มีสัญญาณ buy สัญญาณ buy นะครับ อ่ะมันก็จะมีผิดพลาดบ้างนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้จะชนะทุกแท่งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็อาจจะมีแท่งที่แพ้บ้างนะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วเราก็ถ้าเล่นตามเทรนเนี่ยโอกาสชนะเนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับ เราก็เล่นซื้อขึ้นในแท่งถัดไปกันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ปิดชนะสวยๆ มันก็จะมีบางออเดอร์เนี่ยที่เราแพ้นะครับ เห็นไหมออเดอร์ตรงนี้ก็ชนะนะครับ มีสองออเดอร์เนี้ยแพ้ใช่ไหมครับ ถึงแม้เราจะเทรดตามเทรนโอเค เดี๋ยวไปดูตัวอย่างจริงที่ผมได้ใช้เทคนิคตัว เอ็น ดี เจ ที พี วี สอง นี้ในการเทรดกันนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์แรกนะครับที่ผมเข้าเนาะ เห็นไหมครับว่าตัวเส้น Super Trend เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวขึ้นมาแดงอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ผมก็เนี่ยมองเป็นเทรนขาลงนะครับ เห็นไหมตัวสัญญาณ sell ก็มาที่แท่งนี้นะครับ ผมก็จะเล่นลงในแท่งถัดไปเลย แล้วผมเนี่ยมีการใช้ตัว Sto ด้วยนะครับ ใช้ค่า ห้าสามสาม นะ ตัว Sto เนี่ยเส้นเนี่ยมันก็ขึ้นมาอยู่บนเส้นสีเขียวตรงนี้ด้วยนะครับ ก็มองว่าแรงซื้อเนี่ยคือเยอะเกินไปแล้วนะครับ ควรจะมีแรงขายลงมาบ้างนะครับ โอเค ก็จัดออเดอร์กันเลยนะครับ ออเดอร์นี้ ลุยครับ ออเดอร์แรกจัดไป ออเดอร์ที่สองต่อนะครับ ผมซอยไปสามไม้รัวๆเลยนะ สำหรับออเดอร์นี้ ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะปิดเขียวหรือปิดแดงนะครับ มาลุ้นผลกันนะ ผมก็ชิวๆอยู่แล้ว ออเดอร์นี้ โอเค เดี๋ยวผมตั้งค่า indicator นิดนึงละกันนะครับ ผมไม่ค่อยชอบให้เส้นมันดูเยอะๆไปนะครับ ผมมาตั้งค่าที่ Nick Devi ตรงนี้นะครับ มาที่สีเนาะ ผมเนี่ยจะเลื่อนแถบสีไปด้านขวาสุดเลยนะครับ ผมจะไม่ให้มันโชว์สี ผมอยากเห็นแค่ตัวลูกศรนะครับ อยากเห็นแค่ตัวลูกศรแล้วก็ประเมินเอา เสร็จแล้วกดสมัครใช้งานแบบนี้ โอเค ออเดอร์เนี้ยก็ลงมาปิด win สวยๆ เราไม่ต้องลุ้นกันเยอะเลยนะครับ ชิลๆสำหรับไม้นี้ ตรงนี้นะครับ มีสัญญาณให้ sell นะครับ เป็นตัว เอ็น ดี เจ ที พี สั่ง sell แล้วเราเนี่ยเห็นว่าตัวของ Sto ห้าสามสาม นะครับ มีการอยู่ด้านบนบนเส้นสีเขียวนี้ ผมมองว่ากราฟเนี่ยกำลังจะย่อตัวลงมานะครับ กำลังจะย่อตัวลงมา ผมก็จะเล่นซื้อลงนะครับ อ่ะ ก็จัดไปนะครับ หนึ่ง ออเดอร์ ก็รอลุ้นกันนะครับ เหลือประมาณ ยี่สิบ กว่าวินะครับ ตอนนี้ เพราะว่าผมกดตอนที่มันกำลังใกล้จะหมดเวลาพอดีเนาะ ลองกดก่อน สามสิบ วิแรกเนาะ เพื่อที่จะให้มันไม่เปลี่ยนในแท่งถัดไป อันเนี้ยที่ผมกดมานะ ผมเห็นว่ามันสวยก็เลยกดลงมา ตอนนี้ก็เหลือประมาณ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ปิ้ง เรียบร้อย โดนไปตามระเบียบนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมว่าเราอ่ะวิเคราะห์แล้วว่ามันจะลงใช่ไหม แต่มีอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ออเดอร์เนี้ยมันไม่ชนะนะครับ มันมีอยู่เงื่อนไขหนึ่ง คือเงื่อนไขเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเส้น Super Trend เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่าเนี่ยแรงซื้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแรงขายเนี่ย แต่เรามาพลาดกันตรงที่ไม่ได้สังเกตตัวเส้นนะครับ บางทีเรารอครบทุกเงื่อนไขมันก็ช้าไง ผมก็เลยแบบหาจุดที่แบบพอจะเข้าได้นะครับ ก็เลยเข้าไปสำหรับออเดอร์นี้ คู่นี้เลยต่อเลยแล้วกันนะครับ มันแพ้แค่ไม้หนึ่งใช่ไหม แล้วตัวเส้นของ Sto นี้นะครับ ยังอยู่ด้านบนแล้วเส้นเนี่ยเริ่มจะชี้ลงมาบ้างแล้วนะครับ ผมก็จะเหมือนเล่นไม้สองนะครับ ไม้สองเพื่อแก้ออเดอร์แรกลงมาแบบนี้นะ ไม้สองเนี่ยเราก็จะเข้าโดยจะอัดเงินไปเยอะกว่าออเดอร์แรกนะครับ มาก็จัดกันต่อเลย โอเค จัดไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ ไม้สองเราก็ต้องเพิ่มอีกนะครับ อ่า เด้งขึ้นมาใช่ไหม เราก็จัดกันครับ จริงๆเนี่ยผมอยากได้ราคาที่มันดีดขึ้นมาหน่อยนะ ก็มันดีดกลับมาแล้วมันก็ย่อนะครับ ทำให้ผมเนี่ยกดได้ราคาแถวๆเดียวกันนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับสำหรับออเดอร์นี้ เป็นออเดอร์แก้ไม้นะครับ แก้ไม้ รอบแรกเราแพ้ไปใช่ไหม รอบเนี้ยที่เทรดคู่เนี้ย เอ ยู อ่ะ เราก็เลยจัดกันต่อนะครับ ก็อันเนี้ยก็เป็น ออเดอร์ที่สามของเราเนาะ ก็เนี่ยเหลือสิบกว่าวิแล้วนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ แก้ไม้สำเร็จนะครับ บวกกำไรมาอีก สามพัน กว่าเลยนะ เราเสียแค่ สองพัน เมื่อกี้ มาคู่ถัดมานะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะเล่นซื้อขึ้น เห็นไหมครับว่าตัว Super Trend เนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ มองขึ้นกันนะ แล้วตัวของสัญญาณสั่งให้ buy เราก็จะเล่นขึ้นในแท่งนี้กันนะครับ แล้วตัว Sto อีกอย่างหนึ่งนะ Sto เนี่ยเห็นไหมมันมีการตัดกันอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมเมื่อมันกราฟตัดกันเนี่ยมันจะมีแนวโน้มเนี่ยที่กราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นนะครับ โอเค ก็มาลุยกันเลยนะครับ ก็กดขึ้นมาแล้วสำหรับออเดอร์นี้รอลุ้นกันนะครับ อีก ยี่สิบ กว่าวินะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ปิ้งก็ชนะไปสวยๆ หนึ่งไม้ชิวๆนะครับ โอเค ออเดอร์นี้นะครับ เราก็จัดกันนะครับ ซื้อลง เหตุผลที่ผมซื้อลงในคู่นี้ เพราะว่ามีสัญญาณซื้อลงนะครับ แต่ผมเนี่ยเทรดสวนเทรนนะครับ เทรดสวนเทรน เทรนขาขึ้นเนาะ แต่ในช่วงเนี้ยผมเห็นว่ากราฟเนี่ยมันอยู่ใน sideway นะครับ sideway แล้วโอกาสที่แท่งเทียนจะลงมาเนี่ยก็สูงนะครับ ผมก็เลยจัดออเดอร์ลงเนาะ ก็มาลุยกัน แถมได้ราคาไม่ดีด้วยนะ ได้ราคาลงมาด้านล่างนะครับ ราคาด้านล่างก็ ถ้าเราได้มันราคาไม่ดีเนี่ย เราก็ซอยไม้ด้านบนเพิ่มได้นะครับ มาครับ โอ้โห ซอยไปสองไม้นะครับ จากไม้แรกเนาะ เราลงไปก่อนหนึ่งไม้ ปั๊บ แล้วมันติดข้างล่างอ่ะ ผมไปกด double ไม้อีกข้างบนอ่ะ สอง สองไม้เนี่ย เราก็เทลงยาวเลยนะครับ โอ้โห ออเดอร์นี้ก็สวยๆนะครับ สวยๆ จัดไปลูก จัดไป ห้าวิสุดท้าย สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งออเดอร์ เต็มคาราเบล เทลงมาปึ๊ดปาร์ตเลยนะครับ นี่แหละ trend sideway ก็เทรดได้สำหรับเทคนิคนี้นะ มาตรงนี้ออเดอร์ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมอ่ะเปิดออเดอร์ขึ้นนะ เพราะว่ามีลูกศรให้ buy นะครับ แล้วก็ตัวของ Stochastic นะครับ มีการตัดกันอยู่ด้านล่างโซนแดงนะครับ โซนแดงก็แสดงว่ามันกำลังจะมีแรงขึ้นไปแล้วนะครับ เส้นตัว Sto เนี่ยก็ตัดกันขึ้นแบบนี้นะครับ แต่เทรนหลักๆเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงเนาะ แต่เราเนี่ยจะเล่นในการที่แถวแนวรับนะครับ แถวแนวรับแล้วกราฟเนี่ยมีการวิ่งขึ้นไปนะครับ กราฟมีการวิ่งขึ้นแบบนี้ เราก็เลยเลือกที่จะเปิดขึ้นเนาะ ถึงแม้จะเป็นเทรนขาลงเนาะ มันก็จะมีแถวโซนแนวรับเนี่ยที่จะมีแท่งเทียนเนี่ยดีดขึ้นมาสีเขียวบ้างนะครับ เราก็จัดกัน Let's go เปิดมาแล้วนะครับ ออเดอร์ขึ้น หนึ่งไม้ มาครับ ลุ้นกราฟนะครับ ลุ้นกราฟอีก สี่สิบ กว่าวิ ลงมาใช่ไหม ลงมา เดี๋ยวพ่อก็จัดเพิ่มไป ลงมาอีกไหม โอเค เราไม่ได้จัดเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันหมดเวลาการซื้อได้แล้ว มันจะขึ้นบวกสีส้มแบบนี้นะครับ เราก็จะเปิดออเดอร์เพิ่มไม่ได้แล้วนะ เราก็แค่รอให้เวลามันปิดจบไปนะครับ โอ้โห ออเดอร์นี้ เฮ้ นี่แหละครับ การเทรดสวนเทรนมันก็มีความเสี่ยง ถึงแม้เราจะวิเคราะห์แล้วนะครับ ว่ามันน่าจะดีดได้นะ ก็โดนกันไปตามระเบียบนะครับ เห็นไหมครับ สวนเทรนขาลงนะครับ สวนเทรนขาลง เห็นถึงแม้จะมีลูกศรนะ เมื่อกี้ลูกศรมันขึ้นอยู่นะ พอกราฟมันเทลงมาแล้ว มันเกิดการเปลี่ยนแรงของแท่งเทียน แล้วตัว indicator มันก็คำนวณว่ามันไม่ตรงกับเงื่อนไข มันก็เลยหายไปเนาะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปแก้ไม้ที่ออเดอร์ใหม่กัน ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเส้น super trend เนี่ยเป็นสีเขียว เราก็มองหน้าซื้อขึ้นเนาะ แล้วเกิดสัญญาณ buy ตรงนี้นะครับ เราก็จะกดออเดอร์ขึ้นกัน โอเค ก็มาลุยกันเลยนะครับสำหรับออเดอร์นี้ จัดไปหนึ่งไม้นะครับผม อ่ะ กราฟย่อลงมาเราก็เบิ้ลซอยไปซะหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดมาสองออเดอร์นะครับ ก็รอเวลาเหลืออีก ห้าสิบ กว่าวิ โอ้โห กราฟเทผิดทางแล้วลูก ขึ้นไป ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเลย สวยๆครับ ตอนนี้นะครับ กราฟเหลือประมาณไม่ถึงสิบวิแล้วนะ กำลังจะปิดจบไปสวยๆนะ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ปิ้ง โอ้โห เก็บเต็มคาราเบล สองไม้บวกมา สามพัน กว่านะครับ ก็ตรงนี้นะครับ สวยๆเลย เห็นไหมครับว่าเกิดสัญญาณ sell นะครับ แล้วโซนด้านบนเนี่ยเป็นตัวแนวต้าน แล้วตัวของ Stochastic เนี่ย ห้าสามสาม นะครับ มีการเนี่ยวิ่งอยู่บนโซนสีเขียวนะครับ เราก็จะเน้นเนี่ยมองเนี่ยว่ากราฟมันจะวิ่งลงนะครับ โอเค ก็มาลุยกันเลยนะครับ ก็เปิดออเดอร์ลงมานะครับ ตามลูกศรบอกเนาะว่ากราฟจะลง แล้วก็จัดไปหนึ่งไม้แจ่มๆนะครับ ก็เหลืออีก สี่สิบ กว่าวินะ ตอนนี้ก็เหลือ สิบ วิสุดท้ายนะครับ เราก็มาลุ้นออเดอร์นี้กัน เรากดมาไม้หนึ่งสวยๆเลยนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็ปิด job ไปสวยๆนะครับสำหรับออเดอร์นี้ มาจัด อี เจ อีกสักครู่นะครับ ก็ซื้อลงมาแล้วเห็นไหมครับว่าตัวของ Sto อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีตัวสัญญาณให้ sell แล้วก็ซื้อลงมาแบบนี้นะครับ ออเดอร์สุดท้ายเนาะ ก็มารอลุ้นกัน เหลือ ยี่สิบ กว่าวิแล้ว กราฟเนี่ยค่อนข้างปริ่มนะครับ จากจุดที่เราซื้อเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาในโซนแดงแล้วนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับสำหรับไม้นี้ จะลงมาปิดได้หรือเปล่านะครับ เหลือไม่ถึง สิบ วิแล้วนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ โอเค โชคดีไปนะครับ ที่กราฟเนี่ยลงมาปิด ต่ำกว่าที่เราซื้อนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเราน่าจะมีแดงนะครับ โอเคครับ เรามาสรุปผลกันนะ จากที่เราได้เทรดกันตั้งแต่ตอนบ่ายสองสามสิบเจ็ดเป็นคู่ อี จี กันนะ เราเทรดกันมาถึงคู่ อี เจ เป็นคู่สุดท้ายนะครับ ตอนบ่ายสองห้าสิบหก เห็นไหมครับว่าผมเนี่ยใช้เวลาเทรดเนี่ยไม่ได้เทรดในตลาดนี้นานนะครับ ผมก็เลือกจังหวะในการเข้าเทรด เลือกจังหวะกราฟเนาะ กราฟวิ่งแถวแนวรับแนวต้านวิ่งเป็นเทรนนะครับ บางทีผมเนี่ยออเดอร์ที่ผมโดนหลักๆเลยเนี่ยที่ผมเทรดเสียเนี่ยส่วนใหญ่นะผมชอบไปเทรดสวนเทรนนะครับ สวนเทรนหลักๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหมออเดอร์ที่เสียเนี่ยส่วนใหญ่เราเทรดสวนเทรนกัน แต่เราก็มีหลักการในการเข้านะ เราก็ดู Sto ประกอบนะครับ ดูลูกศรประกอบนะครับ เห็นไหมครับว่าลูกศรเนี่ยมันก็ไม่ได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆเนี่ยต้องเอาไปใช้เป็นแนวทางนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าทุกตัวลูกศรมา และการเทรดที่ดีนะครับ ควรที่จะมีการตั้ง stop loss นะครับ คือว่าต่อวันนั้นอ่ะเราตั้งว่าขาดทุนสูงสุดเท่าไหร่นะครับ เราก็ควรพักเนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะชนะตลาดได้ทุกวันนะครับ มันก็จะมีวันที่เราแพ้ มีวันที่เราชนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ยอมแพ้ในตลาดเนี้ย เราก็สามารถเก็บกำไรกันได้อย่างยั่งยืนเนาะ ถ้าใครที่ยังเทรดไม่เป็นก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มได้เลย สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ สามารถสมัครบัญชีเทรดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบัญชีให้ทดลองนะครับ สามารถมาฝึกกดออเดอร์ก่อนได้เลย ไว้พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเติมเงินจริงเข้ามาเทรดกันนะ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ